ภาพเหตุการณ์ที่ทุกท่านได้ชมอยู่ในตอนนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของหน้าบ้านประชาชนที่อาศัยอยู่ริมถนนสุขุมวิทหน้าตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้นะครับที่วิ่งมานั้นได้เสียหลักเกยขึ้นกับขอบฟุตบาทก่อนจะพุ่งชนกับเสาไฟส่องสว่างที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้ แต่รถคันนี้นะครับโชเฟอร์นั้นยังไม่มีทีท่าที่จะหยุดหรือลงมาดูแต่อย่างใดกับเร่งเครื่องใส่เกียร์ถอยนะครับทำให้รถนั้นพุ่งเข้าชนกับกำแพงบ้านเดี๋ยวท่านดูนะครับนี่นะครับเป็นภาพที่ขณะโชเฟอร์นั้นได้เร่งเครื่องแล้วและก็ใส่เกียร์ถอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับโชเฟอร์นั้นได้เร่งเครื่องเต็มแรงเลยนะครับและก็ได้พุ่งชนอัดกับกำแพงของบ้านเรือนประชาชนจนได้รับความเสียหายมิหนำซ้ำนะครับคนขับหรือโชเฟอร์นั้นยังได้เร่งเครื่องหนีออกจากจุดเกิดเหตุก่อนที่จะไปเสียหลักพุ่งชนกับเสาไฟส่องสว่างที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจนทำให้รถนั้นได้รับความเสียหายดังที่ปรากฏอยู่ในภาพตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นภาพเกิดเหตุที่โชเฟอร์นั้นนั่งอยู่ริมถนนซึ่งยังมีอาการมึนงง และยังไม่สามารถที่จะพูดจารู้เรื่องได้นะครับ ส่วนเขาจะเป็นอะไรมาหรือเพราะเหตุใดนั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามกันในตอนหลัง แต่สภาพรถแท็กซี่คันนี้ตอนนี้อยู่ในสภาพที่เสียหายหนักทั้งคันนะครับนี่นะครับเป็นทะเบียนรถหนึ่งมกสามสามแปดเก้าจังหวัดกรุงเทพมหานครซึ่งได้พุ่งชนตามที่ปรากฏให้เห็นในภาพกล้องวงจรปิดที่เมื่อสักครู่นี้ส่วนภาพนี้นะครับเป็นภาพของกำแพงบ้านที่ได้รับความเสียหายหลังจากที่รถแท็กซี่คันนี้ถอยไปพุ่งชนนะครับจนกำแพงบ้านกำแพงปูนนั้นเป็นรูโหว่ดังที่ปรากฏในตอนนี้แหละนะครับ
แท็กซี่แท็กซี่นี่ถอยมาชนบ้านด้วยเหรอคะ คือเขาชนเสาไฟฟ้าก่อนแล้วก็
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับ โชเฟอร์กันว่าเขานั้นทำไมถึงขับรถลักษณะเช่นนี้และเพราะเหตุใดถึงได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นแต่รถคันนี้นะครับจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็พบว่า ได้เสียหลักพุ่งชนกับขอบฟุตบาทสะพานข้ามทางก่อนที่รถนั้นจะเสียหลักพุ่งชนกับบ้านเรือนประชาชนดังที่ปรากฏนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็กำลังสอบปากคำและสอบถามรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นก็กำลังที่จะให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลโชเฟอร์รายนี้แหละนะครับและก็พยายามพูดคุยถึงสาเหตุและที่มาที่ไปว่าทำไมถึงได้มาเกิดอุบัติเหตุเช่นนี้เอาละครับเราไปรับฟังโชเฟอร์รายนี้กันนะครับ
สี่เส้นเลยอ่ะ
ยางแตกหมดเลยสี่เส้นอ่ะ ลุงจะกลับไงอ่ะ ขอบบ้านต้องเปลี่ยนเปลี่ยนยาง
เจรจารู้เรื่องว่า
ว่า
แก้วเดียว
แก้วเดียวใช่ไหม
แก้วเดียวแก้วเดียว แก้วเดียว
แก้วเดียว
แก้วเดียวตลอด ลุงเอาอมไปด้วยแต่เราเปลี่ยนไปก่อนอมไว้
หนาปากก๊อตอะที่ติดอ่ะเนี่ยที่ติดอ่ะ
ผ้าก๊อตอมไว้ก่อน
เลือดมันไหล
เลือดมันไหลไอ้ป๊อป
เพิ่มเติม วอสี่สิบใกล้เกณฑ์เจ็ดร้อยไร่
กี่
เป็นวอสี่สิบเก๋งกับเสาไฟฟ้าบาดเจ็บสามเจ็ดแปดรวม
ลุงลุงขับมาคนเดียวเหรอ ไปไหนมาคะ
สองสามเจ็ด
มาจากสนามบินดอนเมือง
อ่า ไปไหนมา
ต้องไปส่ง
ลูกค้า
ยา
ส่งลูกค้าพัทยามามาถึงสัตหีบอ่ะ
ผมก็มาทางสัตหีบแหละ
สรุปลุงมาส่งลูกค้าที่พัทยา
ก็คือที่ว่าจะกลับไปทางไอ้ พนัส
คือลุงจะมาส่งลุงมาส่งลูกค้าที่พัทยา
ใช่
แล้วลุงมาชนเสาไฟฟ้าที่สัตหีบได้ไงคะ
อะไรนะ
ลุงมาชนเนี่ยที่สัตที่สัตหีบได้ไง
เอามามองไม่เห็น
ขอดูหน่อยอ้าปาก อ้าปาก ไม่ต้องเม้ม
ตอนนั้นพี่เห็นเหตุการณ์เป็นยังไงคะ
เขามาทางตรง
อ่า
เขาเจอ barrier
ค่ะ
เขาเลยตกใจเลยหักมานี่
หักขึ้นมานี่
อืม
แล้วตอนนั้นพี่ทำไง
กระโดดขึ้นบนโต๊ะนี้
แล้วได้ลงไปดูเขาหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ลงไปแต่ไปเปิดประตูให้เขาอยากให้เขาดับเครื่องก่อน
อ่า
เขาไม่ดับ เขาถอยไปตุ๊บไปชนรั้วบ้านนั้น แล้วเขาก็จะขี่หนีไปชนฟุตบาทข้างนอก
ทางกลางตรง
ฝั่งกลาง
อ่า
แล้วก็จบที่ตรงนั้นเลย
อ๋อลักษณะเขาเป็นเมาไหม
ไม่รู้
มามาคนเดียวหรือเปล่าคะ
มาคนเดียว
นั่นก็กัดไว้นั่นลุงก็จับไว้
ปากปาก
อีกด้านนึงป๊อปใส่
ปากลุงไม่ใช่ปิดจมูกมันไม่ใช่แมส ภาพไว้
ขอโทษครับขอโทษ ปิดไว้
ภาพไว้
อาปากอาปากอาปาก
ภาพไว้ ไว้
เออไว้ ปิดไว้นะลุงจับไว้เลย
เอาละครับล่าสุดทางพนักงานสอบสวนนั้นก็ได้เชิญตัวโชเฟอร์รายนี้ไปยังโรงพักสัตหีบเพื่อดำเนินการเป่าตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์นะครับก็ได้มีการตรวจวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามีปริมาณระดับแอลกอฮอล์พุ่งสูงถึง สองร้อยแปดสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวทำให้โชเฟอร์รายนี้ต้องถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไว้พร้อมดำเนินการตามกฎหมายนะครับซึ่งหากผู้ใดเป็นญาติของโชเฟอร์รายนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่โรงพักสัตหีบได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับและผู้เสียหายนั้นก็ได้ดำเนินการเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนในการที่จะเรียกร้องค่าเสียหายแล้วนะครับยังไงก็ขอให้ผู้ขับขี่ทุกๆคนนั้นขับขี่ด้วยความระมัดระวังและก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงยามค่ำคืนนะครับเนื่องจากในพื้นที่อำเภอสัตหีบตอนนี้มีหลายจุดที่กำลังดำเนินการก่อสร้างนะครับเอาละครับก่อนจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยความปรารถนาดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
ไม่ต้องทำแล้วไป
ครับครับ
มันไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ไป โอ้โหเสียหายหมดเลย
เอาไปทิ้งกันเลยมั้ง
ลงมา
ลุงรถเช่าหรือรถตัวเองเนี่ย รถเช่าหรือรถตัวเองเนี่ย